สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ ที่ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 ค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ก็มี L3608 ตัว SP นะคะ สวยๆเลยมารีวิวนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ วันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอรีวิวนะ ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านกันด้วย 36 แรงม้า พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องนี้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวกันเลยเนาะ ตัวนี้ L3608 ตัว SP นะคะ 36 แรงม้า สภาพนะคะ สวยๆเลยนะ สภาพสวยๆ จดทะเบียนปีพ.ศ. 2558 ค่ะ ปี 58 นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย ตัวนี้ก็มีการทำสีในส่วนของกระทะล้อทั้ง 4 ด้านนะคะ แล้วก็มีการเก็บสีด้านท้ายตรงช่วง PTO นะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมกันอีกทีเนาะ ที่เหลือก็เป็นสีสันเดิมนะ ที่เหลือเป็นสีสันเดิมนะคะ แค่กระทะล้อและด้านท้ายเท่านั้นนะคะ มีการเปลี่ยนล้อยางคู่หน้าให้ใหม่ด้วย นี่เลยตามรูปนี้เลยนะคะ ล้อยางคู่หน้าใหม่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อยางคู่หลังเป็นเราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ก็เป็นล้อยางเดิมเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ จดทะเบียนปี 58 มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย เก็บสีในส่วนของกระทะล้อสีด้าน แล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวหนูพาไปชมเนาะ นี่อันนี้ให้ดูในส่วนของหลังเบาะนะคะ เบาะก็สภาพโอเคนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะคะ ตัวนี้ตัว SP นะคะ 36 แรงม้าจากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ คัดรถสวยๆมาเลยเนาะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าทางร้านเราติดตั้งให้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพวนเดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชม ตามนี้เลยเป็นผานพวนตาช้างนะคะ เป็นพวงนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดดันดินหน้าของใหม่ อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพวนตาช้างนะคะรถใช้งานได้ตามปกติเลย เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอเราจะมีคลิปการขับรีวิวให้ชมเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีคลิปการขับรีวิวให้ชมนะคะ อันนี้เดี๋ยวพาชมด้านหลังนะคะ ที่บอกว่ามีการเก็บสีนะคะ อันนี้ให้ดูในส่วนของไฟนะคะ ไม่มีแตกนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ ตัวนี้ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ ไฟติดทุกดวงเลย ในส่วนของด้านหลังนะคะ ที่มีการเก็บสีนะคะ ตามลูกศรชี้นี้เลย ตรงด้านตรงนี้เลยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 365,000 บาทนะคะ 365,000 บาท ราคานี้พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดเลย แล้วก็ส่วนพี่ๆท่านใดเนาะที่อยากจะได้ รถที่ติดบุ้งกี่นะคะ ตอนนี้ทางร้านเราก็มีบุ้งกี่ตักนะคะของคูโบต้านะคะLA 508นะคะ มีเนาะ ก็สามารถที่จะเอามาใส่คันนี้ได้นะคะ L3608 บวกบุ้งกี่ตักของตาช้างนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 380,000 บาทนะคะ 380,000 บาท ตัวรถพร้อมบุ้งกี่ตักนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวรถคันนี้นะคะ พร้อมใบมีดดันดินหน้าอุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพรวนอย่างที่หนูแจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ 365,000 บาทค่ะ 365,000 บาทเนาะพี่ๆท่านใดที่สะดวกแบบไหนก็เลือกเอาไปใช้งานได้ตามความพึงพอใจนะคะ ตัวนี้ก็สามารถติดบุ้งกี่ได้นะคะ ตอนนี้ทางร้านเรามีบุ้งกี่ตักของตาช้างของ 36 โดยเฉพาะเลย อันนี้ให้ชมหน้าไมล์นะคะ 757 ชั่วโมงการทำงานค่ะ 757 ชั่วโมงการทำงานเนาะ ให้ชมประมาณนี้ละกัน ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ น้องคันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะโอนมาจำมาจองกันได้นะคะ 1-2 หมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถ หรือจะมาชมของจริงหน้าร้านกันก็ได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวันนะคะ 365 วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 087-573-4727 ค่ะ ID Line น้ำตาล 2611 เนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอการขับรีวิวต่อกันเลยค่ะ